ระยะนี้กองทัพถูกพูดถึง ระยะนี้ทหารกำลังกำลังเป็นประเด็น
เยอะ เยอะ เยอะมากถึงมากที่สุด <laughs>
บางคนก็บอกว่าทหารก็ดีกองทัพก็ดี
ค่ะ
กลาโหมก็ดี
ค่ะ ยังไงคะ
เป็นเหยื่อการเมือง
อืม ก็มองได้นะ อ่า ถ้าจะคิดแบบนั้นก็มองได้เหมือนกัน
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าในจังหวะที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในจังหวะที่ฟ้ามันเปิด
อืม
ในจังหวะที่ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตัวแทน
ค่ะ กำลังจะไปใช้สิทธิ์ละอืม
มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะเอื้อมมือเข้าไปกำหนดอนาคตประเทศผ่านตัวแทนของเขา
ค่ะ
การที่นักการเมืองออกมาเปิดประเด็นกองทัพทหารกลาโหมมันสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของสังคมบางส่วนไหม
อืม ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
จะเรียกว่าทหารเป็นเหยื่อการเมืองอาจไม่ได้เต็มปากนัก
ค่ะ
ก็แล้วแต่มองอย่างไร
แล้วแต่ ใครมอง
มองอย่างไรเอากันอย่างนี้
อืม
เป็นคำขอจากใจของเราสองคนก็แล้วกัน
ค่ะ ว่า
ขอนักการเมืองเถอะครับ จะนำเสนอชุดความคิดว่ากันด้วยเรื่องปฏิรูปกองทัพอะไรอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
โปรดเถอะครับ
ค่ะ
อย่าผลิตอย่าประดิษฐ์วาทกรรมที่มันทิ่มแทงหัวจิตหัวใจใครต่อใครมากมายนัก
ทำไมคะ อืม
นำเสนอชุดความคิดอย่างสร้างสรรค์ไม่ต้องประดิษฐ์วาทกรรม
หาคำเจ็บๆปวดๆมาตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งหรือเสียดแทงอีกฝ่ายหนึ่ง
ประมาณนั้น
เอาเป็นเนื้อหาละกัน อืม
ขณะเดียวกันขณะเดียวบางครั้งนั้นเนื้อหาสาระไม่สำคัญเท่ากับไอ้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 วาทกรรมที่ประดิษฐ์ที่ผลิตขึ้นมา
วาทกรรม อันนั้นแหละคิดยากกว่า เนื้อหาข้อมูลยังหาได้
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึง
วาทกรรม
หมายถึงไอ้วาทกรรมบางครั้งมันมีพละกำลังมากกว่าเนื้อหาสาระเสียด้วยซ้ำไปจะเป็นประเด็นนำ
ก็ใช่อะสิ นั่นแหละอืม
บางครั้งเนี่ยวาทกรรมมันทำให้เกิด feeling เมื่อเกิด feeling ซะแล้วนะครับไม่มีใครสนใจเรื่องเนื้อหาสาระ
มันไปละ
ซึ่งมันไม่ดี
อืม
เอาเป็นว่าขอนักการเมืองอย่าประดิษฐ์วาทกรรมทิ่มแทงผู้คน
อืม ขอร้องเถอะค่ะ
ให้เกียรติกันนิดหนึ่ง
ขอร้องเถอะค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องกราบเรียนพี่ๆทหารทั้งหลาย
อืม
เปิดใจกว้างๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
ฟังอะไรที่เราไม่คุ้นชินฟังอะไรที่มันแตกต่างจากเราไปสักนิดหนึ่ง
อืม
ได้ไหมครับ
ฟังเสียงวิจารณ์บ้าง
นะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกัน
อืม เราขอจะให้หรือเปล่าก็รอดูแล้วกัน
แหมพี่ๆทหารเขาใจดีนะ
อ่ะเหรอคะ
นะ
แล้วพี่ๆนักการเมืองเขาใจดีไหม
ใจดีใจดีใจดี
อ๋อเหรอ โอเค งั้นจบ
ใจดีใจดี
โอเคจบค่ะ
เชื่อว่าขอก็ให้กล้าขอกล้าให้
โอเค อ่านตามนั้นไป
พี่ๆนักการเมืองอย่าประดิษฐ์วาทกรรมทิ่มแทงทหารขณะเดียวกันพี่ๆทหารโปรด ใจกว้าง รับฟังอะไรที่เราไม่คุ้นชินอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเราบ้าง
ค่ะ
ขออย่างนี้ดีไหม
อ่ะ จัดไปค่ะ ให้ไม่ให้ว่ากันอีกที แต่เข้าเรื่องเข้าราวประเด็นแรกเราว่าด้วยเรื่อง
ก็ในเมื่อทหารเป็นประเด็นนำ
ก็ต้องว่าด้วยเรื่องทหาร
หมายถึงนำอารมณ์ของผู้คนตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องเปิดรายการด้วยเรื่องของทหาร
แน่นอน
เอาละครับเอาละครับ วันนี้เชื่อว่าใครหลายคนจะได้เห็นภาพ
ค่ะ
รถถัง รถหุ้มเกราะ
อืม
รถบรรทุกทหาร
ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จเกือบเกือบร้อยคันเคลื่อนออกจากลพบุรี
ค่ะไปไหน
เคลื่อนออกจากลพบุรี ด้วยความเคารพอย่าตกใจ
ไปไหนคะ
อย่าตกใจ
อืม
เขาเคลื่อนจากลพบุรีเขาจะเคลื่อนไปที่สระบุรี
แค่สระบุรีใช่ไหม
แต่มาไม่ถึงกรุงเทพ
อ๋อ ตกใจนิดนึง แค่สระบุรีใช่ไหม
เป็นการเป็นงานนิดนึง
ค่ะ
กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์พลมสองรอ
ค่ะ
ฝากข่าว มาบอกกล่าวกับสังคมว่า
อืม
จะมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์จากพื้นที่ฝึกบ้านตีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีกลับที่ตั้งปกติก็คืออำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ค่ะ วันที่ อืม
เป็นการเคลื่อนย้ายกลับที่ตั้งหลังจากเสร็จสิ้นจบภารกิจการฝึกภาคสนาม ที เอฟ ที เอ็กซ์
อืม
ยุทโธปกรณ์ที่จะเคลื่อนย้ายจากลพบุรีกลับมาที่สระบุรีนั้นประกอบด้วย
รถสายพานลำเลียงพลนะคะ แบบ สามสิบ หรือ ที แปดสิบห้า นะคะ ทั้งหมดก็ สามสิบหก คันค่ะ มีรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ อีก สาม รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม จำนวน สิบ คันนะคะ แล้วก็มีรถยนต์บรรทุก สี่ ล้อล้อนะคะโฟร์วีลนะคะ
เอากันอย่างนี้ครับ
แบบ ห้าสิบ อีก สิบ คัน
ให้ผมช่วยไหมครับ
เชิญค่ะ
ถ้าให้ผมช่วยผมจะรวบอย่างนี้
เออ
รถถัง ที แปดสิบห้า สามสิบหก คัน
อืม
รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม สิบ คันรถบรรทุกทหารรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้น สิบสอง คัน
ค่ะ
นี่ในเบื้องต้นเป็นอย่างน้อย
อืม
จะเคลื่อนจะเคลื่อนจากพื้นที่ฝึกก็คือบ้านดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี กลับที่ตั้งซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีแต่ว่าเส้นทางของเขาผ่านอย่างไรครับผ่านตรงไหนบ้างครับ
ก็ผ่านจากพื้นที่ฝึกเลยนะคะ ที่บ้านดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี แล้วก็ไปที่สี่แยกมะนาวหวาน สี่แยกพัฒนานิคม สี่แยกพระบาท เขาขาด แยกพุแค แยกเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ต่อด้วยแยกห้วยบง แยกแพะโคก แยกเสาให้ แล้วก็ไปเส้นทางบายพาสสระบุรี แล้วก็ผ่านสนามยิงปืนใหญ่รถถังที่ตั้งปกติก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีตามนี้ค่ะ
พลมสองรอฝากมาบอกว่าขออภัยในความไม่สะดวกและโปรดอย่าได้ตื่นตระหนกไม่มีอะไร
ค่ะ
จอดป้ายแค่สระบุรีไม่ถึงกรุงเทพ
ไม่ถึงกรุงเทพ สองวันนะคะ จะเคลื่อนระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถ้าเห็นจะถ่ายภาพจะโพสต์อะไรก็อย่าตกใจว่าโอ้ยมีการเคลื่อนรถถังจะมากรุงเทพ
อ่ะตามนี้นะ
ไม่ใช่เด็ดขาด
ตามนี้นะเข้าใจกันตามนี้นะ
ค่ะ อืม